สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการประเด็นข่าวเล่าความจริงประจำวันศุกร์ที่ 29 กรกฎาคม พศ 2565 เรานำท่านผู้ชมไปเที่ยวงานตลาดผลไม้และของดี 3 จังหวัดใต้กันครับ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดยะลาเชิญชวนประชาชนจับจ่ายและสนับสนุนของดีชายแดนใต้ในงานตลาดผลไม้และของดีชายแดนใต้ พบกับสินค้าเกรดพรีเมียมที่หาได้ยากจากแหล่งผลิตสินค้าเกษตรในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ ทั้งตลาดผลไม้ไม่ว่าจะเป็นทุเรียน มังคุด เงาะ ลองกอง และสินค้าอัตลักษณ์ยุค New Normal มาให้เลือกกว่า 30 ล้าน เพื่อสร้างรายได้ให้ผู้ประกอบการโดยตรง โดยจัดจำหน่ายที่ศูนย์การค้าเควิลเลจซอยสุขุมวิท 26 กรุงเทพมหานคร ตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคม ถึง 1 สิงหาคม พศ 2565 เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ก็เชิญนะครับ ผู้ที่สนใจอาหารใต้ 3 จังหวัดชายแดนใต้ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อลือชา หรืออาหารที่แปรรูปมาจากอาหารทะเล อย่างเช่นข้าวเกรียบกุ้ง เข้าไปดูได้ที่ Facebook The Leng South จะได้ทราบว่ามีอาหารประเภทใดชนิดใดบ้างจำหน่ายตามวันและเวลาดังกล่าว
ครับก็เพื่อจุดประสงค์ที่จัดงานในครั้งนี้ก็เพื่อสุขภาพ ทุกคนให้แข็งแรงครับเพื่อสุขภาพแข็งแรงทุกคนครับอาวุโสครับและก็ เพื่อต่อต้านยาเสพติด ในครั้งก็ขอให้ทุกคนปลอดจากยาเสพติดนะฮะห่างไกล ยาเสพติดเพื่อเยาวชนรุ่นหลังจะได้ เรียนรู้ต่อไปครับอาวุโสทุกคนครับในเลทอายุ 45 50 55 60ครับออกกำลังกายกันทุกคนเพื่อสุขภาพจะได้แข็งแรงครับก็เชิญพี่น้อง บ้านใกล้เรือนเคียงทุกจังหวัดครับ มาร่วมเล่นสนุกออกกำลังกายกันได้ครับ
มือประสานสิบทิศ เอ ธนกฤษสาวกหงแดงสิงห์บุรี พร้อมพันธมิตรในเครือ ร่วมกับชมรมสื่อดอนเมือง จัดโครงการ สื่อกระชับมิตร มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับอะคาเดมี่สำโรงจูเนียร์ พบปะสังสรรค์สัมพันธไมตรีด้านเชิงลูกหนัง 4 ทีม 1. สาวกหงแดงสิงห์บุรี 2. สิงห์พหาด 3. แฟนคลับแมนยู 4. ชมรมสื่อดอนเมือง คู่เปิดสนามเรียกน้ำย่อยจากกองเชียร์เวลา 13 นาฬิกา ไอ้หนูเยาวชนรุ่น 12 ปี สำโรงจูเนียร์เฝ้าทำรอทบสุภาพบุรุษจากทุ่งดอนเมือง นาคประดิษฐ์จูเนียร์ ระเบิดเพลงเกือกกันในวันเสาร์ที่ 6 สิงหาคม พศ 2565 ณ สนามองค์การบริหารส่วนตำบลอินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ขอขอบพระคุณนายกแจ็คประกาศิตวิเศษคามิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอินบุรี สนับสนุนและเอื้อเฟื้อสถานที่จัดโครงการ